ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าดวงชะตาของเราเนี่ยมันก็เป็นเส้นทางเป็นแผนที่ชีวิตครับแต่ชีวิตนั้นเราเป็นคนเลือกและก็ดำเนินชีวิตด้วยตัวเราเองครับ
ค่ะ
บางสิ่งบางอย่างที่ทำในวันนี้อาจจะไปดีในวันถัดไปก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่ายอมแพ้นะครับเราไปชมดวงวันพุธกลางคืนดีกว่าครับอ่ะว่ายังไงฮะวันพุธกลางคืน
วันพุธกลางคืนนะคะได้ไพ่ The Chariot เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะมีโอกาสจะได้งานใหม่งานโปรเจกต์อะไรใหม่ๆใครจะออกไปติดต่อลูกค้าก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จใครรองานใหญ่อยู่นะคะขายที่ขายทางดีรวมถึงใครที่อยากได้รถในช่วงนี้มีโอกาสไฟแนนซ์ผ่านนะคะซื้อสดก็
อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม
คล่องเหลือเกินรถจอดหน้าบ้านแน่นอน
จัดไปครับเรื่องงานโอเคได้รถด้วยนะเนี่ยชาลีออยคือรถนะฮะเรื่องเงินจ้า
ใช่ที่บอก เรื่องเงินนะคะเดือนนี้นะคะใช้เงินเยอะต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็ระมัดระวังคนมาหยิบยืมเงินนะคะช่วงนี้เงินเราใช้เองนะคะ
อืม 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 งานประจำดีนะแต่ว่าเงินรายจ่ายเยอะนะทำธุรกิจเนี่ยเงินก็อาจจะไปดีในเดือนถัดไปนะครับอ่ะมากันต่อเรื่องของความรักครับ
เรื่องของความรักนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วช่วงนี้นะคะท่านจะรู้สึกว่าเหนื่อยหน่ายเหนื่อย
อืม
ท้อแท้ใจอยากหันหลังให้คู่ครองนะคะมีอะไรก็ค่อยๆคุยกันนะคะใจเย็นๆหน่อยนะคะในส่วนของช่วงนี้คนที่โสดนะคะแนะนำว่าให้โสดไปก่อนจ้า
อื ม อืม จ้าอ่ะ
ความรักยังไม่ค่อยดี
สุขภาพเป็นไงอ่ะ
สุขภาพช่วงนี้ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุจากการขับรถนะคะไม่ว่าจะรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังให้เป็นพิเศษนะคะ
อืม
เดินชนนู่นนี่นั่นนะคะต้องระมัดระวังอุบัติเหตุจ้ะ
จัดไปฮะอ่ะเรื่องโชคลาภครับ
มีโอกาสมีโชคมีลาภด้วยนะคะ โชคลาภโดดเด่นจ้ะ
โชคลาภโดดเด่นจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่เลขโดดเด่นแน่นอนครับคือหมายเลข8ครับหมายเลข6หมายเลข9หมายเลข4หมายเลข3ครับนี่คือเลขนำโชคนะครับเช้าวันพุธกลางคืนครับขอพรพระราหูขอพรศาลพระหลักเมืองจะนำดวงของท่านเนี่ยให้เฮงๆปังๆนะฮะแล้วก็ไปทำบุญครับไปทำบุญด้วยกัน
ค่ะ
ทำบุญตักบาตรในวันเกิดนะครับจะเสริมดวงนะฮะแล้วก็อย่าลืมครับ ไปปล่อยปลาสักหน่อยนะจะเป็นอานิสงส์ที่ดีมากๆครับก็ขอให้ทีมวันพุธกลางคืนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะ เดินทางมาถึงทีมวันพฤหัสบดีนะครับวันพฤหัสเขาบอกว่าเป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะฮะแต่ก็ระมัดระวังความใจดีจนมากเกินไปช่วยได้ครับแต่ต้องเลือกช่วยให้ถูกผู้ถูกคนด้วยนะครับเรามาดูกันว่าดวงของท่านในเดือนนี้เป็นยังไงครับ
ค่ะ เรื่องงานชาววันพฤหัสนะคะงานดีนะคะมีโอกาส ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะหัวหน้างานดีทำอะไรก็ราบรื่นนะคะ
จ้า อืม ครับ
ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้อาจจะเงียบๆยอดอาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้นะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
อืม อ่ะเป็นกำลังใจกันไปนะครับเรื่องเงินจ้า
เรื่องเงินนะคะช่วงนี้นะคะค่าใช้จ่ายรุมเร้าเข้ามาหลายทิศหลายทางนะคะ
แล้ว
<laughs> ฉันก็ต้องอันไหนจ่ายก็ต้องจ่ายนะคะ
นะฮะ
แล้วก็ส่วนไหนเก็บก็เก็บนะคะช่วงนี้ก็วางแผนการใช้จ่ายให้ดีนะคะ
อื มอืม
ไปในส่วนของเรื่องความรักนะคะ ถึงเห็นไหมคะ คนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้ว การเงินไม่ดีความรักนะ แฟนก็จะเปรย์ให้ช่วยเหลือกันอุปถัมภ์ค้ำชูกันไปให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
อุปถัมภ์กันไปเนาะ ดีนะ
happy มีความสุข ส่วนคนที่โสดนะคะ มีโอกาสพบคนถูกใจนะคะลักษณะดีรวยด้วยค่ะ
จ้ะ
สุขภาพนะคะ แข็งแรงปึงปังดึงดังน่าดูนะคะ ช่วงนี้ค่ะ สุขภาพดี ใครที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บก็มีโอกาสที่จะหายเป็นปกติดีจ้ะ
จ้ะ โชคลาภเหรอคะ
โดดเด่นสุดๆไปเลย
โอ้โห
โชคลาภเป๊ะปังอลังเวอร์ค่ะ
ดีงามไม่เกินครับอ่ะ เลขนำโชคเนี่ยคือ19876ครับ1986876คือเลขนำโชคของทีมพฤหัสนะไปขอพรครับไปขอพรฮกลกซิ่วขอพรองค์พระพิฆเนศนะฮะไม่ว่าจะเป็นเทพทางจีนเทพทางฮินดู มูแล้วปังเหลือเกินนะครับกับทีมวันพฤหัสบดีครับและที่สำคัญครับไปเสริมดวงทำบุญโรงพยาบาลทำบุญบ้านเด็กกำพร้าจะเป็นอานิสงส์ที่ดีนะครับและนี่คือคำพยากรณ์กับทีมวันพฤหัสนะครับดวงของท่านเนี่ยมาแรงเหลือเกินนะฮะไม่รู้จะไปไหนก็มาเจอกันที่ปิริยาเทวาลัยนะครับ